โอ้ย คิวยาวมากแต่ว่าหิวครับตอนนี้เดี๋ยวเรา มาดูซิว่ากระดูกหมูเนี่ยทั้งหม้อเนี่ยเดี๋ยวขายเสร็จเที่ยงนะหมดเลยเพื่อนๆเป็นหม้อเป็นหม้อกระดูกหมูที่นี่ดีงามมากๆเดี๋ยวเตรียมกินเตรียมกินหิวแล้วหิวแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้รายการละลายละลายลิ้นนะครับมาเจอกับทุกคนอีกแล้วนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับออน อี พี ใหม่ๆเวลา สิบเอ็ดโมงครับเวลาดีๆกำลังหิวแล้วพอดีเลยวันนี้นะครับผมนะครับเตียงละลายลิ้นจะพาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่างนะครับสูตรเด็ดมากๆจริงๆแล้วเป็นสูตรของทางเหนือแต่ว่าพี่เปิ้ลนะครับเจ้าของร้านนะฮะก็ได้พัฒนาสูตรนะครับแล้วเริ่มขายประมาณสิบห้าปีที่แล้วลูกค้าแน่นร้านอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับบริเวณนี้ใกล้กับบริเวณมอนะครับอยู่ซอยนภัสวรรณแมนชั่นนะครับซึ่งเป็นแมนชั่นใหญ่เลยนะครับอยู่บริเวณถนนทุ่งลีนะครับทุกคนบริเวณนี้รู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่างที่ผมบอกนะครับนอกจากมีหมูย่างที่แบบเด็ดมากๆนะครับยังมีลูกชิ้นหมูที่แสนอร่อยมีหมูสับที่เด็ดมากๆและที่สำคัญมีซี่โครงหมูในทุกๆถ้วยที่ ต้มมาแบบว่าเขาเรียกว่าเปื่อยละลายในปากเลยทีเดียวนะครับจะอร่อยยังไงนะครับจะเด็ดอย่างที่ผมบอกไหมนะฮะตามผมมาชิมข้างในเลยครับตามมาตามมาครับ มาแล้วเพื่อนๆ นี่คือ หมี่เหลืองต้มยำครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหมี่เหลืองต้มยำหมูย่าง นอกจากหมูย่างนะเพื่อนๆนี่ยังมีซี่โครงหมูย่างด้วยนะครับ หมูสับนะครับที่ผมบอกนะฮะ โอ้ย love มากหิวมาก แล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะครับ และนี่เลยไฮไลท์ถูกใจผมมาก นี่คือกระดูกหมูนะฮะ กระดูกหมูซี่โครงหมูที่ต้มแบบเปื่อยมาก ละลายในปากเลยทีเดียว ส่วนเครื่องปรุงนี่เหรอ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องใช้เลยเพื่อนๆ จะบอกว่าต้มยำที่นี่นะ เครื่องปรุงมีเอาไว้ดูเล่นเท่านั้นแหละ ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าความครบรสของนะฮะถั่วนะครับ ความหอมของพริกนะครับ มะนาวสดที่ร้านนี้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เครื่องปรุงใด ๆ เลย มันอร่อยอยู่แล้ว เรามาชิมกัน เรามาชิมกัน ร้านนี้จะบอกว่าถ้าคนที่แบบชอบแบบต้มยำนะครับ แล้วชอบเรื่องของการลวกเส้นโดยเฉพาะนะฮะ เพราะว่าพี่เปิ้ลแกลวกเส้นเอง แกทำทีละถ้วยทีละถ้วยเลยนะ อาจจะรอนานหน่อยแต่ว่าทุกถ้วยเนี่ยผ่านมือแกแน่นอนเรื่องความอร่อยของเส้น อีกเส้นหนึ่งที่แบบผม love มากก็คือเส้นเล็กนะครับ นุ่มแห้งแล้วก็เหนียวหนึบหนับ แต่วันนี้ชิมให้ดูก็คือหมี่เหลือง ต้มยำหมูย่าง อื้อหือ คำแรกเส้นเนี่ยรู้แล้วว่าที่นี่ใช้มะนาวจริง ไม่เหมือนบางร้านใช้มะนาวเป็นแบบกรดเป็นขวดอะมันถูก แต่ว่าที่นี่ถึงราคาสูงหน่อย แต่ว่ากินแล้วได้มะนาวแท้ น้ำซุปที่นี่ก็เลิศมากเพื่อนๆ คำที่สองเลยนะ ต้องกินพร้อมกัน นี่ก็คือหมูแดงย่างนั่นเอง ดีอ่ะดีอ่ะ หมูสับที่นี่ก็ดีเพื่อนๆ กินแล้วรู้เลยว่ามันไม่เยอะแล้วแทบจะไม่ใส่แป้งเลย อื้อหือ คือทุกคำที่คลุกนี่นะ จะบอกเลยว่า มันมีกลิ่นของแบบ พริกคั่วที่หอมๆ แล้วก็มีมะนาว อุ๊ย มีของตกจากปาก <laughs> มีมะนาวแบบแท้ เพราะฉะนั้นเราไปกินของที่ใช้มะนาวแท้ในการทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าคั่วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้กลิ่นหอมที่ไม่เหมือนใช้กรดเพื่อนๆ อื้อหือ เด็ดมาก แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกนะเพื่อนๆ ก็คือกระดูกหมู เห็นไหมฮะ ใช้ช้อนตักลงไปปุ๊บ ขาดเลย อื้อหือ นุ่มเคี้ยว นี่คือที่สุดของกระดูกหมูแบบในก๋วยเตี๋ยวในหาดใหญ่แล้ว กระดูกเป็นชิ้นๆนะฮะ นี่คือพิเศษใส่ทุกอย่าง มีซุปกระดูกหมู มีลูกชิ้นครบ ราคา เจ็ดสิบ บาท ได้มะนาวแท้ ได้เครื่องปรุงครบรส ผมจะบอกเลยว่าไม่แพงเพราะคุ้มค่า เพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หิวมากและเดี๋ยวจะสั่งถ้วยต่อไปเลยนะฮะ คุ้มค่ามากที่นี่ผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับที่นี่แล้วจะเหนียวแน่นแบบผมเลย กินได้แบบเสมอเสมอนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ อี พี นี้จบกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่างนะครับ อยู่ในซอยนภัสวรรณแมนชั่นใกล้ทุ่งรีโคกวัดนี่เองนะครับ อี พี หน้านะครับผมจะพาทุกคนไปละลายลิ้นกันที่ไหนนะครับ เด็ดแน่นอนร้านที่เตรียมไว้รอชมละลายได้เลยทุกวันศุกร์ สิบเอ็ดโมงเราเจอกันนะจ๊ะ ในช่องละลายลิ้น วันนี้กินก่อนนะฮะ บ๊ายบาย